สวัสดีครับ ไทยอุดรมาแล้วเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่
อันนี้มองเห็นอันตรายมากงูจงอางครับ
นี่เดี๋ยวเราไปดูตำนานฟังตำนานจาก
ตาเล่าตำนานให้ฟังในว่าหมู่นี้มันเป็นไดอหย่างจ้า
ถามตาเทาถามตาเทา ถามที่มา
ที่มาของ
สงยอดห้วย
เจ้าทาง เจ้ามีจอม คือเจ้าที่
แต่พวกว่านบ่พากันเอาซ้ายขึ้นรถไปน้ำนอกนะ
ข่อยเอามายุข่อยเอามาเครื่องคู่
เหลี่ยมนี้คือ
ข่อยว่าข่อยได้เอามาแล้วว่าคุณนั่นเอามา
ตรงนี้จะเป็นต้นต้นน้ำต้นน้ำบ่
ไปเฮ็ดตีแล้วสิไปหาดอก
โอเคอีกนิดเดียว
อะไรนี่อะไรนี่
นั่นว่าแล้ว
น้ำ
ครับอันนี้เป็นประเพณี
ประเพณีงานนี่งานเด่นโลตัวนี้
นี่แหละ
ผมเคยเห็นครับ
มาเบิ่งครับนี่แหละเป็นแบบนี้แหละ ลงไปจังซั่นก็มีอัน
โอ้ผมมาอยู่นี่สิบปีผมไม่เคยมาพี่เชียว
เนี่ยสิปีละประมาณ
มันเป็นต้นห้วยบ่พ่อ
มาดูพื้นที่มันเป็นพนักนึงอยู่หั่น ก็เอาไปเบิ่ง สำรวจ
ไปไปไปสำรวจนั่นแน่กัน
เอาเลยครับสำรวจสำรวจโลกสำรวจโลก
สำรวจโลก
สำรวจโลกไม่เคยเห็น
นี่เด้มันเป็นพนักนึงอีก
เออเขาจะไม่เห็นเจไป
อ๋อผมมาเป็นเคยอยู่นี่ผมผมจะไม่เห็น
ว่าเป็นเคยบ้านน้องไผ่ต้อง ต้องมึงเบิ่งให้เรียบร้อยไว้ซะ นี่ มันเป็นพนักนึงอีกเนี่ย
อืม อันนี้เป็นลำห้วยบ่พ่อเนี่ย
มันเป็นไอ้ทุ่งนาไงครับ ทุ่งนาครับทุ่งนา
เป็นทุ่งนามีแต่ก็มีคลอง
อืมเป็นคลอง
แล้วก็
คลองเบียด
เป็นคลองที่นั่น
ครับ
เอ่อเทียบอันตีนตีนเขา
คลองตีนเขาบ่พ่อ
ครับตีนเขาภูเวียง
น้ำไผ่เนี่ย
โอ้นี่ผู้เวียงตีเนี่ย
เออ พุทธาครับแมน
ครับ
เขต
พุทธาเลยพุทธาสร้างไฟเด้อ
บ่ใช่
พุทธา
พุทธาคุณละคุณละ
ที่เอิ้นที่เอิ้นจ้าพุทธาสิ
แมนใช่
โอ้พระเจ้านะพระเจ้าพุทธา
จ่าทหาร ก็คือ ตรงนี้เอ่ออุทยาน
ครับ
เขาภูเวียง
อุทยานแห่งชาติเขาภูเวียง
แมนครับ อุทยานแห่งชาติเขาภูเวียง
ว่าหน้าเพิ่นเป็นเป็นแต่ของงามเนาะ
งามครับงาม
เพิ่นไหมเพราะว่าดินเพิ่นไหม
เพราะดินนี่งามแท้ล่ะคือคือหมายว่าน้ำมันเป็นร่องน้ำติด
ครับ หญ้าที่งามก็
สู้หญ้าบ่ไป
น้ำติด
น้าแถวนี้หญ้าแห้งเฉียดนี่หญ้าแห้ง
น้ำน้ำน้ำแถบนั้นมันจะติดตีนเขาไปหัน
ครับ
ลงไปหาไปตาไหมคุณาวงหันลงไปนี่ไปพูนไปคลองลำห้วยทรายตัวนี้เขาเรียกลำลำห้วยทรายได้นี่
ครับ ไป ครับ
ลำห้วยทราย
อันนี้ต้นกำเนิดบ่
คำนี้คือต้นกำเนิดเลย
ต้นกำเนิดลำห้วยทราย
ต้นกำเนิดที่แท้คือเลยไปอีกบ่ประมาณจักจักเอ่อประมาณสองหรือสามร้อยเมตรเนี่ยมั้ง
ครับ
เอ่อก็คือแรงน้ำมาจากเขาเลย
ครับลงมาจากเขา
ครับลงมาจากเขาเลยไปนี่นะแห้งได้น้ำเลาะเอ่อของนี่
ครับ เป็นต้นกำเนิดลำลำห้วยทราย
ต้นกำเนิด ครับเนี่ย <coughs> ต้นกำเนิดลำห้วยทราย ไปนู่นแล้วมันจบกันไอ้ที่อะไรล่ะไอ้เอ่อลำน้ำอะไรล่ะ ลงไปที่ลำน้ำพองเลยนะ
โอ้
จบกันที่น้ำพองนู่น
ไปเชื่อมกันกับน้ำพอง
มันคือไป
เป็นคลองสาขา
ครับไปห้วยทรายขาว
ครับ
ห้วยทรายขาว มันจะไปทั้งที่เหนือเด้คือทั้งที่เหนือบัดนี้บ่บ่บ่ลงล่างเด้
ครับ สี่กอทางเหนือ
ครับแมนคือหนองไผ่นี่มันจะแบ่งน้ำเป็นเป็นเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งลงทั้งน้ำเสือนพุ่น
ครับ
ส่วนหนึ่งลงเอ่อไปหาเอ่อลำน้ำพองลง
ฉีกออกฉีกออกเป็นสองสองทาง
แม่นครับคือแบ่งแบ่งน้ำสองส่วน
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งไปน้ำพองส่วนหนึ่งไปลำน้ำเชิญ <laughs> แม่น้ำน้ำพุ่นนั่นแหละลำน้ำชีนู่น
ลำน้ำชี
ตัวนี้ก็เป็นลำน้ำพอง
ครับ
แบ่งน้ำสองส่วนคือหมู่บ้านหนองไผ่เหนือนี่แหละ
ไผ่เหนือไผ่ใต้บ่
หนองไผ่เหนือเนี่ยครับ
ครับ
หนองไผ่เหนือแบ่งน้ำสองส่วนสองที่สองส่วน
ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลา